สวัสดีครับ สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ผมก็มีหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 10 มิถุนายน 2564 ลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทาง หวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยนะครับ ฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP นะครับผมก็มีสูตรที่คำนวณสรุปเลขเด่น จับคู่ชุด 3 ตัว 2 ตัวบนล่างให้กับสมาชิกดูเป็นแนวทางประกอบกันตัดสินใจซื้อสลาก หวยฮานอยนะครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้สรุปเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหวยฮานอย จับคู่เด่น 3 ตัว 2 ตัวบนล่างเพื่อหาเลขคู่เด่นเป็นแนวทางการซื้อสลากหวยฮานอยวงเล็บเปิด พิเศษปกติ VIP วงเล็บปิดเท่านั้นโปรดใช้ การพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 9 มิถุนายน 2564 กันก่อนครับผลการออกรางวัล หวยฮานอยพิเศษนะครับทำการออกในเวลา 17:15 น.ถึง 17:30 น.ผลการออกรางวัลเลขท้าย 4 ตัวออก 0136 ครับเลขท้าย 3 ตัวบน 136 เลขท้าย 2 ตัวบน 36 ครับ เลขท้าย 2 ตัวล่าง 73 ครับ 73 เลขท้าย 2 ตัวล่างครับ ผลการออกสลากหวยฮานอยปกติครับทำการออกในเวลา 18:15 น.ถึง 18:30 น.นะครับผลการออกรางวัลเลขท้าย 4 ตัวออก 1099 ครับ เลขท้าย 3 ตัวบนออก 099 เลขท้าย 2 ตัวบน 99 ครับ เลขท้าย 2 ตัวล่าง 83 ครับ 83 เลขท้าย 2 ตัวล่างครับและผลการออกสลากหวยฮานอย VIP นะครับ ทำการออกในเวลา 19:15 น.ถึง 19:30 น.ครับผลการออกรางวัลเลขท้าย 4 ตัวออก 2407 ครับ เลขท้าย 3 ตัวบน 407 เลขท้าย 2 ตัวบน 07 เลขท้าย 2 ตัวล่าง 61 ครับ 61 คือเลขท้าย 2 ตัวล่างครับนี่คือผลการออกสลากหวย ฮานอยทั้ง 3 ฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP งวดประจำวันที่ 9 มิถุนายน 2564 ครับมาสรุปเลขสูตรที่ได้ลงคลิปไปในงวดวันที่ 9 นะครับ ผลการสรุปตัวเลขในชุดบนครับ ในชุดบนครับชุดเด่นนะครับหรือว่าการจับคู่ชุด ครับผลการออกนี้ ในหวยฮานอยปกติพิเศษและ VIP ครับถือว่าในชุดบนนี้ มันหลุดนะครับต้อง ไม่มาในชุดตำแหน่งชุดบนนะครับส่วนในชุด 2 ตัวล่างครับในชุด2ตัวล่างครับถือว่า ไอชุดตรงๆก็ถือว่าหลุดเช่นเดียวกันครับแต่ในสรุปชุดพิเศษนะครับ หวยฮานอยพิเศษปกติและ VIP ในชุด2ตัวครับในชุด2ตัวทั้งบนทั้งล่างครับ ใน8ชุดที่ผมสรุปไว้นะครับก็ มาตำแหน่งเลขท้ายหวยฮานอยเลขท้าย2ตัวล่างหวยฮานอย พิเศษครับซึ่งออก73ครับ73เป็นชุดตรงๆนะครับส่วน ในตำแหน่งตัวอื่นนะครับก็ถือว่าหลุดนะครับในชุดสรุปเด่นนะครับในชุดสรุปเด่นก็ถือว่าหลุดครับในชุดเลขวิ่งนะครับวิ่งบนนะครับ มาวิ่งบน7นี่มาอยู่ในตำแหน่งเลขหลักหน่วยหวยฮานอย VIP ครับแต่ในตำแหน่งเลขท้าย2ตัวล่างก็คือเข้า7หลัก7ก็คือเลข3ครับ73ครับนี่คืองวดวันที่9ครับเพราะว่าผลการออกสลาก หวยฮานอยนะครับทั้ง3ฮานอยครับในหวยฮานอยปกติครับเป็นที่น่าสังเกตสงสัยนะครับเพราะว่า ในหวยฮานอยปกติในรอบ18นาฬิกาครับเป็นเลขเบิ้ล3งวดติดกันนะครับ ตั้งแต่2266มางวดนี้คือ99นะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันอีกครับว่าจะมาเป็นเลขเบิ้ลอีกหรือไม่ครับหรือว่าจะหลุดไปในตำแหน่ง เลขเบิ้ลหรือว่าตำแหน่งหวยฮานอยพิเศษ VIP ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่า หวยฮานอยทั้ง3ฮานอยครับในเลขเบิ้ลนะครับ หวยฮานอยปกติเป็นเลขเบิ้ล99นะครับ3งวดติดแล้วนะครับ3งวดติดต่อกันนะครับที่เป็นเลขเบิ้ลในงวดวันที่10จะมาเบิ้ลอีกหรือไม่ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับ มาสรุปเลข หลักนะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับจากสูตรที่ผมคำนวณนะครับ จากสูตรที่ได้คำนวณครับผมได้นำเลขท้าย3ตัวหวยฮานอยปกติครับ ซึ่งออก099ครับ099มาเป็นแนวทางการคิดการคำนวณนะครับ หลักร้อยครับเลข0หลัก10เลข9หลักหน่วยเลข9ครับผมนำเลข0มาคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักร้อย ได้เลขเด่น4ตัวครับมีเลข1เลข4เลข6เลข9ครับ1 4 6 9เป็นเลขเด่นประจำหลักร้อยครับหลัก10ครับ เลข9ครับผมนำเลข9มาคำนวณหาเลขเด่นประจำหลัก10นะครับได้เลขเด่น4ตัวครับเลข2เลข3เลข7เลข8ครับ2 3 7 8เป็นเลขเด่นประจำหลัก10ครับหลักหน่วยครับ เลข9ครับหลักหน่วยครับผมนำเลข9มาคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่น4ตัวครับเลข3เลข4เลข8เลข9ครับ3 4 8 9เป็นเลขเด่นหลักหน่วยครับนี่คือเลขสูตรที่คำนวณนะครับ เลขสูตรที่คำนวณหลักร้อยหลัก10หลักหน่วยหวยฮานอยนะครับในงวดวันที่10มิถุนายน 2564 ครับมาดูการจับคู่ชุด 2 ตัวบนครับผมนำหลัก 14 ตัวครับ 2 3 7 8 จับคู่กับหลักหน่วย 4 ตัว 3 4 8 9 จะได้ชุด 2 ตัวบนดังนี้ครับ 2 วางหลัก 10 จับคู่กับหลักหน่วย 4 ตัวครับ จะได้ 2 3 2 4 2 8 2 9 3 วางหลัก 10 จับคู่หลักหน่วย 4 ตัวจะได้ 3 3 3 4 3 8 3 9 7 วางหลัก 10 จับคู่กับหลักหน่วย 4 ตัวจะได้ 7 3 7 4 7 8 7 9 8 วางหลัก 10 จับคู่กับหลักหน่วย 4 ตัวนะครับจะได้ 8 3 8 4 8 8 และ 8 9 นะครับทั้งหมด 16 ชุดนะครับเป็นชุดเลขท้าย 2 ตัวบน มาได้ทั้ง 3 ฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP นะครับใน 16 ชุดนี้ครับ แต่แนวทางสูตรนะครับเน้นไปที่ฮานอยปกติ 10 ในรอบ 18 นาฬิกา 15 นาทีถึง 18 นาฬิกา 30 นาทีนะครับส่วนชุดสรุปเด่นนะครับ ชุดสรุปเด่นจากทั้งหมด 16 ชุดครับผมสรุปความน่าจะเป็นนะครับตัดให้สมาชิกได้ดูนะครับ หลัก 10 4 ตัวครับ 2 3 7 8 ครับผมเน้นไปที่เลข 3 ครับ เน้นไปที่เลข 8 ครับดึงเลข 3 กับเลข 8 วางตำแหน่งหลัก 10 ครับหลักหน่วยครับ 4 ตัวครับ 3 4 8 9 ครับเน้นไปที่เลข 3 ครับเน้นไปที่เลข 8 ครับดึง 3 กับ 8 วางตำแหน่ง หลักหน่วยนะครับจะได้ชุดเด่นนะครับผมนำหลัก 10 2 ตัว 3 กับ 8 จับคู่กับหลักหน่วยเด่น 2 ตัว 3 กับ 8 จะได้ชุดสรุปเด่นจาก 16 ชุดก็จะเหลืออยู่ที่ 4 ชุดนะครับ 4 ชุดเป็นชุดเด่นนะครับมี 3 3 ครับ 3 8 8 3 8 8 ครับ 3 3 3 8 8 3 และ 8 8 ครับทั้งหมด 4 ชุดนะครับนี่คือชุด 2 ตัวบนชุดตรงๆนะครับส่วนชุด 3 ตัวบนครับมาดูด้านหลักร้อยครับ 4 ตัวครับ 1 4 6 9 ครับผมเน้นไปที่ เลข 4 ครับเน้นไปที่เลข 9 ครับดึง 4 กับ 9 วางตำแหน่งหลักร้อยนะครับนำมาจับคู่กับชุดเด่น 2 ตัว บน 4 ชุดครับ 3 3 3 8 8 3 8 8 จะได้ชุด 3 ตัวบนหวยฮานอยนะครับดังนี้ครับ ชุด 3 ตัวบนหวยฮานอยนะครับ 4 วางหลัก 10 วางหลักร้อยครับจับคู่กับชุดเด่น 2 ตัว 4 ชุดครับจะได้ 4 3 3 4 3 8 4 8 3 4 8 8 ครับ 9 วางหลักร้อยครับจับคู่กับชุดเด่น 2 ตัวบน 4 ชุดครับจะได้ 9 3 3 9 3 8 9 8 3 9 8 8 ครับทั้งหมดชุด 3 ตัวบน 8 ชุดนะครับใน 8 ชุดนี้ ผมสรุปเด่นความน่าจะเป็นให้สมาชิกได้ดูเป็นแนวทางครับในชุดสรุปเด่นจากทั้งหมด8ชุดครับผมสรุปเด่นไว้ที่2ชุดครับชุดเด่นครับสรุปเด่นเน้นไปที่488ครับ488ชุดรองไปที่983ครับ983ครับนี่คือชุด3ตัวบนครับชุดเด่นก็คือ488ครับ488นะครับ ชุดรองก็คือ983ครับมาลุ้นกันนะครับจะเป็น488หรือจะเป็น983หรือไม่ครับส่วนชุด2ตัวครับชุด2ตัวชุดเด่นเน้นไปที่88ครับชุดรองเน้นไปที่83ครับนี่คือข้อมูลนะครับ หวยฮานอยทั้ง3ฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP นะครับจะเน้นไปที่ฮานอย ปกติในรอบ 18:15 น.ถึง 18:30 น.นะครับนี่คือข้อมูลแนวทางเลขเด่นชุด3ตัวและ2ตัวบนครับ มาลุ้นกันนะครับจะเป็นเลขเบิ้ลต่อในงวดที่4หรือไม่ครับนี่คือข้อมูลนะครับจะเป็นเลขเบิ้ลอีกหรือไม่ครับถ้าเบิ้ลมาก็ ความน่าจะเป็นครับเน้นไปที่488เลยครับถ้าเลขเบิ้ลมาครับเลขเบิ้ลมาในหวยฮานอยปกติครับหรือว่าจะหลุดไปที่หวยฮานอยพิเศษหรือหวยฮานอย VIP ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับในตำแหน่งเลขเบิ้ลนะครับจะเบิ้ล88หรือจะเบิ้ล33ก็ต้องมาลุ้นกันครับนี่คือข้อมูลแนวทางนะครับ ส่วนในชุด2ตัวล่างครับในชุด2ตัวล่างนะครับ งวดล่าสุดนะครับงวดล่าสุดออก83ครับ ออก83นะครับในงวดล่าสุดเลขท้าย2ตัวล่างหลัก10คือเลข8หลักหน่วยเลข3ครับ ผมนำเลข8คำนวณหาเลขเด่นประจำ หลัก10ครับได้เลขเด่น4ตัวครับ1 2 6 7ครับ1 2 6 7หลักหน่วยครับผมนำเลข3มาคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่น4ตัวเช่นเดียวนะครับ1560ครับ1560ครับหลัก10 4ตัว1267ครับผมเน้นไปที่เลข2ครับเน้นไปที่เลข7ครับดึง2กับ7วางตำแหน่งหลัก10ครับหลักหน่วย4ตัวครับ1560ครับ1560เน้นไปที่เลข1ครับเน้นไปที่เลข1และเน้นไปที่เลข6ครับดึงเลข1เลข6วางตำแหน่งหลักหน่วยนะครับผมจะนำหลัก10 2ตัวครับ2กับ7ครับจับคู่กับหลักหน่วยเลขเด่น2ตัว1กับ6ครับจะได้ชุด2ตัวล่าง ดังนี้ครับชุด2ตัวล่างครับก็มี2 1 2 6 7 1 7 6ครับ4ชุดครับ2 1 2 6 7 1และ7 6ทั้งหมด4ชุดนะครับ ใน4ชุดนี้ผมสรุปชุดเด่นไว้นะครับให้สมาชิกดูเป็นแนวทางครับชุดเด่นครับจากทั้งหมด4ชุดครับเน้นไปที่26ครับเน้นไปที่26ครับเลขท้าย2ตัวล่างหวยฮานอยครับชุดรองนะครับเน้นไปที่21ครับ จะเป็น26หรือจะเป็น21ที่คือเลขท้าย2ตัวล่างนะครับหวยฮานอยนะครับ เน้นทั้ง3ฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP ครับแต่แนวทางสูตรมาที่ฮานอยปกติในรอบ 18:15 น.ถึง 18:30 น.นะครับก็มาลุ้นกันเลยครับเพราะว่า หวยฮานอยครับหลังจากที่ออก เลข4นี่หลักตำแหน่งหลัก10เลข4มาติดกัน3งวดครับมาเปลี่ยนเป็นเลข8ครับแต่ในตำแหน่งเลขหลักหน่วยครับงวดล่าสุดงวดถัดไปงวด143ครับมาเป็น83อีกครับ ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับในตำแหน่งในชุดนี้ครับจะเดินตามสูตรหรือไม่ครับนี่คือข้อมูล แนวทางนะครับข้อมูลแนวทางเลขเด่น2ตัวล่างหวยฮานอยครับ สรุปหวยฮานอยทั้ง3ฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP นะครับจากเลขสูตรที่ผมได้ คำนวณและสรุปชุดเด่นให้กับสมาชิกได้ดูเป็นแนวทางครับมาดูชุดเด่นบนเด่นล่างครับชุดเด่นบนเด่นล่างในชุด2ตัวครับเด่นบนครับเด่นบนมี33 38 83 88ครับเด่นล่างครับ21 26 71 76ครับทั้งหมด8ชุดนะครับใน8ชุดนี้ เน้นไปที่ชุด2ตัวบนล่างทั้ง3ฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP ครับก็มาลุ้นกันครับจะมาที่ตำแหน่งหวยฮานอยทั้ง3ฮานอยหรือไม่ครับนี่คือข้อมูลแนวทางเลขเด่น2ตัวบนล่างครับ ส่วนในชุดเน้นครับ เน้นชุด3ตัวบนครับเน้นไปที่488ครับ2ตัวบนเน้นที่88ครับ2ตัวล่างเน้นไปที่26ครับ488 88 26ครับเป็นชุดเน้นครับส่วนชุดรองนะครับ3ตัวครับ983ครับชุดรองครับ3ตัวบน982 983ครับ และ83ครับ2ตัวครับและ21ครับ21 2ตัวล่างเป็นชุดรองครับทั้งหมดนะครับ ชุดเด่นและชุดรองเลขชุด2ตัวครับ88 26 83 21มาลุ้นกันนะครับจะมาตามสูตรที่คำนวณนี้หรือไม่ครับ จะมาตามสูตรที่สรุปเด่นนี้หรือไม่ครับเป็นชุดเน้นและชุดรองในชุด2ตัวครับส่วนท่านใดที่ชอบแนวทางเลขวิ่งครับ วิ่งบนครับเน้นไปที่เลข8ครับวิ่งล่างเน้นไปที่เลข2ครับหรือจะเป็น8 2 2 8อีกชุดหนึ่งครับนี่คือ เลขสูตรนะครับเลขสูตรที่ได้คำนวณนะครับมาลุ้นกันนะครับในตำแหน่งเลข ในชุดนะครับหวยฮานอยทั้ง3ฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP ครับในงวดประจำวันที่ 10 มิถุนายน 2564 ครับก็มาลุ้นกันเลยครับจะเดินตามสูตรนี้หรือไม่ครับสมาชิกท่านผู้ชม ที่กำลังติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้การพิจารณาในการรับชมก่อนตัดสินใจด้วยนะครับข้อมูลนี้เป็นแนวทางเลขสูตรที่ผมได้คำนวณ เพื่อหาแนวทางให้สมาชิกได้ดูเป็นการประกอบการตัดสินใจด้วยนะครับในสูตรสรุปเลขเด่นชุดนี้จะเดินตามสูตรอีกหรือไม่ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับนี่คือข้อมูลแนวทางนะครับ ขอบคุณสมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม ชอบแนวทางการคิดการคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้ง3ฮานอยครับ ฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP งวดประจำวันที่ 10 มิถุนายน 2564 มาลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชม ได้ดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบกันตัดสินใจก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆ มาลงคลิป ให้กับสมาชิกท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนนะครับโชคดีทุกท่านนะครับ ถูกสลากหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติฮานอย VIP งวดประจำวันที่ 10 มิถุนายน 2564 เฮงๆรวยกันทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ